สำหรับใน Workshop แรกนี้นะครับ เราจะมาใช้งานคำสั่ง Free Transform แบบ Warp นะครับ กับการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพถ่ายนะครับ ให้เหมือนกับว่ามีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีเส้นกราฟิกนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะของเส้นกราฟิกที่เป็นเหมือนกับ speed ของภาพคนหรือว่าวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ เราจะใช้เทคนิคการเราจะใช้เทคนิค Free Transform แบบ Warp นะครับบิดนะครับเส้น speed นั้นนะครับให้มีความพลิ้วไหวนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญลำดับแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือการเลือกใช้ภาพนะครับ โดยที่ภาพของเราเนี่ยจะต้องเป็นภาพคนนะครับ ภาพสัตว์เลี้ยงหรือว่าภาพวัตถุที่ดูเหมือนกับกำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ เหมือนกับภาพตัวอย่างนี้นะครับ ที่เป็นภาพผู้หญิงที่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นะครับ เมื่อเราได้ภาพนะครับที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องสร้าง selection นะครับ แล้วก็ copy ภาพนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็น layer ใหม่ หลังจากที่เราสร้าง selection ไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็จัดการกับ layer background โดยการเทสีขาวทับลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จัดการพื้นที่ของภาพครับ โดยที่เราจะต้องเพิ่มพื้นที่เป็นแนวยาวนะครับ หรืออาจจะ เพิ่มพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ ตามที่เราต้องการ ผมจะใช้เครื่องมือ crop tool ครับ แล้วก็ drag mouse นะครับ เพิ่มพื้นที่ด้านซ้ายนะครับ ให้กว้างขึ้น หลังจากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือ move tool ครับ ย้ายภาพของเราเนี่ยไปวางไว้ด้านซ้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้อง duplicate layer นี้ขึ้นมานะครับ โดยที่การ duplicate layer หรือว่าการ copy layer ขึ้นมาใหม่เนี่ย เราจะทำการกำหนดตำแหน่งด้วยว่า layer ใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะให้มีตำแหน่งอยู่บริเวณไหนนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ และตามด้วยปุ่มลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ เราต้องการที่จะสร้าง layer ใหม่นะครับ โดยที่ให้ภาพของ layer ใหม่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งด้านขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้กดปุ่ม alternate ค้างไว้ แล้วตามด้วยปุ่มลูกศรนะครับชี้ไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่า layer ใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยจะขยับไปทางด้านขวาหนึ่งพิกเซลนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรากดปุ่มค้างไว้เลยครับ alternate ค้างไว้ แล้วก็ปุ่มลูกศรค้างไว้ layer ใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นแบบนี้นะครับ โดยที่จะมีตำแหน่งไปทางด้านขวาทีละหนึ่งพิกเซล แต่ทีนี้ถ้าหากว่าภาพของเราเนี่ยมันค่อนข้างยาว ถ้าเราทำแบบนี้ไปนะครับ จะทำให้เกิด layer ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นพันๆ layer เลย ซึ่งมันมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรวม layer เข้าด้วยกันก่อน ทีนี้วิธีการรวม layer เนี่ย ให้เรา เก็บ layer ต้นฉบับที่อยู่ข้างบนเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับเราจะเลือกนะครับ layer ที่อยู่ถัดลงมาหนึ่ง layer นะครับแล้วก็ให้เลือกนะครับ layer ที่อยู่ด้านล่างสุดโดยการกดปุ่ม Shift แล้วกดปุ่ม Ctrl E เพื่อรวม layer นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะซ่อน layer ข้างบนนะครับซ่อนไปก่อน เสร็จแล้วนะครับเราจะ Copy เฉพาะ layer ข้างล่างนี้ครับที่เป็น Speed นะครับ วิธีการก็คือนะครับให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ครับ Drag Mouse เราก็จะเห็นว่าชุดของ layer ที่เรา รวมกันไว้เมื่อสักครู่นี้ครับจะถูก Copy ขึ้นมาใหม่ ทีนี้นะครับเราก็ซูมภาพเข้าไปใกล้ๆครับแล้วก็ ขยับตำแหน่งเนี่ยให้ชิดกันพอดีนะครับ สังเกตนะครับว่าบริเวณรอยต่อจะต้อง เรียงต่อกันนะครับต่อกันพอดีแบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ Ctrl E อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อรวม layer เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับย้ายตำแหน่งเหมือนเดิม เวลาที่เราย้ายตำแหน่งนี้นะครับถ้าหากว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยอยู่ใน ระยะเดิมนะครับเราจะต้อง กดปุ่ม Shift ร่วมด้วยนะครับตอนที่เรา drag mouse นะครับจะทำให้เราจะช่วยให้ภาพเนี่ยนะครับไม่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้นหรือต่ำลงแต่ว่าจะเป็นภาพในระนาบเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับตรวจสอบดูครับว่าบริเวณรอยต่อเนี่ยครับเนียนพอหรือเปล่านะครับ เมื่อต่อภาพเรียบร้อย Ctrl E อีกครั้งหนึ่งครับ ย้ายภาพอีกครั้งหนึ่งครับโดยกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วใช้เครื่องมือ Move Tool ย้ายนะครับ Drag Mouse แบบนี้ จัดวางตำแหน่งให้ชิดกันพอดีนะครับ แล้วก็รวม layer อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ เมื่อรวม layer นะครับก็เราก็จะได้ภาพนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ speed แบบนี้ ใช้เครื่องมือ Move Tool ครับย้ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือก layer ข้างบนนะครับเราจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น Original เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ layer ล่างนะครับเราจะใช้ชื่อว่า Speed นะครับ ย้าย layer Original ครับให้ไปอยู่ในตำแหน่งของภาพคนนะครับภาพผู้หญิงที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับให้วางให้ซ้อนกันพอดีนะครับก็ตรวจสอบให้ดีครับว่าภาพที่เรานำไปวางไว้เนี่ยนะครับมันซ้อนกันกับภาพที่อยู่ด้านล่างพอดีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับพอเราได้ภาพลักษณะนี้เรียบร้อยนะครับเราก็มาจัดการกับ layer speed ข้างล่างโดยที่เราจะทำการบิดภาพนะครับให้ speed เนี่ยนะครับมีความพลิ้วไหวนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ดูน่าสนใจขึ้นนะครับ ก็กดปุ่ม Ctrl T ได้เลยครับเพื่อเลือกใช้คำสั่ง Free Transform นะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง Warp ต่อไปก็คือให้คลิกนะครับที่บน Option Bar โดยเลือก Split the Warp Vertically นะครับ แล้วก็คลิกนะครับเพื่อแบ่งภาพของเราออกเป็น สอง ส่วนนะครับ โดยที่ด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปผู้หญิงที่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราจะไม่เข้าไปทำการแก้ไขอะไรเลย แต่ว่าเราจะมาบิดนะครับ เฉพาะบริเวณกราฟิกที่เป็น speed ด้านด้านด้านซ้ายนะครับ หน้าที่ของเราก็คือให้คลิกนะครับที่ปุ่มนะครับวงกลมอันนี้ครับ โดยคลิกนะครับแล้วก็ drag เมาส์ลงข้างล่างนะครับ ส่วนวงกลมด้านล่างนี้ครับก็ drag ขึ้นด้านบน เราก็จะเห็นว่าเกิดเส้นนะครับเป็นเส้นลักษณะที่พลิ้วไหวแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จัดการปรับในส่วนของ direction point ครับเพื่อเพิ่มหรือว่าลดนะครับการบิดของภาพนะครับ ก็สามารถทดลองปรับนะครับ แล้วก็ drag mouse เพื่อดูผลลัพธ์ว่าหลังจากที่เรากำหนดในส่วนของ direction point ไปแล้วเนี่ยนะครับ กราฟิกของเราเนี่ยครับบิดได้รูปทรงตามที่ต้องการหรือเปล่าครับ ก็ทดลองปรับค่าไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราบิดภาพไปเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างคนนะครับ กับตัว speed ข้างหลังเนี่ยนะครับ จะยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ความพลิ้วไหวเนี่ยมันดูไม่ค่อย smooth นะครับ เราก็มาแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไปปรับนะครับในส่วนนี้เลยเนี่ยนะครับ จะทำให้บริเวณตัวคนนะครับ กับ speed ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะเหลื่อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราคลิกไปที่ split ที่เป็น split the warp crosswise นะครับ แล้วก็มาคลิกบนภาพ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะบิดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เกิดความโค้งนะครับ รับกันมากขึ้น เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ด หรือกดปุ่มเครื่องหมายถูกบน Option Bar นะครับ เราจะเห็นว่า Speed นะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับ อาจจะยาวเกินภาพไปนิดนึงนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องมือ Crop Tool ครับ คลิกแล้วก็ขยายภาพนะครับ ให้ยาวขึ้นอีกสักเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับเรามาปรับปรุงเพิ่มเติมโดยการสร้างแสงเงาของภาพ Speed นะครับ ให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ วิธีการก็คือให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Pen Tool ครับ คลิกนะครับ แล้วก็สร้างเส้น path นะครับ ให้รับกับรูปทรง แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Make Selection เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกเครื่องมือ Brush Tool ครับ กำหนดค่า Opacity ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหัวแปรงแบบขอบฟุ้งนะครับ แล้วให้ค่อยๆระบายสีดำลงไปครับ เพื่อสร้างเงา หลังจากที่เราระบายสีดำลงไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามีสีดำบางส่วนนะครับ ที่เลยพื้นที่ออกมานะครับ ก็ให้คลิกนะครับ ระหว่าง layer นะครับ ระหว่าง layer speed กับ layer เงาที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ ให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วคลิกนะครับ เพื่อสร้าง Clipping Layer เราก็จะได้มิติของเงาขึ้นมาแบบนี้นะครับ บริเวณไหนที่เราต้องการเพิ่มนะครับไฮไลท์นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือ Pen Tool เหมือนเดิมครับ คลิกแล้วก็ drag เมาส์นะครับ สร้างเส้น path ขึ้นมา โดยให้โค้งรับกับรูปทรงพอดีนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Make Selection คราวนี้นะครับ ระบายสีขาวลงไป นะครับ เรียบร้อยเราก็จะได้ภาพนะครับ ในลักษณะนี้ซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถที่จะ สร้างสรรค์นะครับ ภาพกราฟิกที่น่าสนใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพียงแค่เราใช้เทคนิคการบิดภาพแบบ Warp ของคำสั่ง Free Transform นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดูน่าสนใจมากๆนะครับ ก็สามารถนำเทคนิคการทำงานนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการดัดบิดรูปทรงอื่นๆนะครับ ให้ออกมาได้นะครับตามต้องการ